สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ อำเภอโนนสูงนะครับ
รถกำลังจะลง
นี่นะครับมาดูการเอารถแห่ลงจากรถปิกอัพนะครับว่า จะมีวิธีการแบบไหนนะครับ
แข็งหน่อย
นี่นะครับตอนนี้กำลัง เอารถลงอยู่นะครับ
ไปอยู่ฟังไปอยู่ฟังไปอยู่ฟัง ไหนไปไหน
นี่นะครับ ก็เพราะว่าของพวกเรานะครับยังไม่มีเครื่องขับ <laughs> ยังไม่มีเครื่องขับนะครับ ก็เลยต้อง ใช้คนดึงก่อน
ดัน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 
เนี่ยนะครับก็มี ชาวบ้านนะครับชาวบ้าน ในหมู่บ้านนี่แหละนะครับมา ช่วยกันเอาลงนะครับ
เอาเหล็กมาให้ผมที่เหล็กนอน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นะครับ ก็กว่าจะเอาลงได้บางครั้งก็ นานอยู่เหมือนกันนะครับบางทีเวลาเอาลงมาไม่เท่ากันบางทีล้อ อาจจะไม่เข้ากับ ราง บางครั้งแต่ว่าถ้าคนเยอะๆก็ช่วยกันดูก็ได้ นี่นะครับ ลงถึงพื้นแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีก นะครับ